ตัอ่นะครับประโยชน์ที่ดเงินและรถเกียวสาคอนเจริญันะครับกน้มันมาัไลนะครับผู้ชมครับหลังเหลืองนที่สุดเราก็เจอนอีกลยวสาคอนเจริญันะครับแน้ำมันเปิมเเลยนะครับเร็วเร็วเร็เร็วในกรผมสี่หมดเลยครับใช่เพราะว่าเราใช้เวลามาแล้วนะครับรถเกียวสาคอนเจริญทรัพย์ตินะครับอยู่ที่แดง ซปเปอร์บังสายสตีห้าเซตติมนะครับนะครับอย่ที่น้ำเงนพิ่ไปพี่ล้ชอบแบบผบซเปอร์บังสายีห้เบอร์สนะครับพอตอ้่า่เลยนะครับอาจารย์ใบพลดนะครับ นะครับเตรียมเรือรอด้วยนะครับซุปเปอร์บังเหมือนเดิมนะครับ3 4 5นะครับสุดอยู่แดงรอแล้วเดี๋ยวจะกลับมาอีกครับรอบนี้ไม่ใช่พี่กุ้งครับเตรียมเรือรอไมีกุ้งครับใครขับครับอ๋อพี่กุ้งเหมือนเดิมหรือเปล่าจะขอดูหน้าก่อนนะเออได้ครับไก่โวแวน6 2 6 2ขยับรถได้ด้วยนะครับหัวมุมพอดีเลยนะครับนะฮะอันตรายมากๆทีเดียวนะครับนะฮะ 8นะครับคอไก่วแหวนเฟิร์มบังสามสี่ห้าขอบคุณมากนอกด้วยนะครับกำลังใจตลอดเวลาครับครับุณนี้ครับขอบคุณนะพันสี่ร้อยท่านพันสี่ร้อยแช่นะครับขอบคุณมากๆครับกำลังใจฮะให้กับนะทีมดีเจไก่ไลฟ์สดนั่นเองนะครับผมพัฒนาแน่นอนครับต่อไปจะมีโดรนมาบินให้ชมกันนะครับให้ผู้ติดตามเยอะๆหน่อยครับ หาดูคู่นี้นะครับนานที่รอบนะฮะลาไปดูกันนะครับว่าเกี่ยวยังรับเกี่ยวของเรานะฮะแล้วก็ุ่อเมากเนี่ยรนะครับ สบายดีคร่าซุปเปอร์บัลนะครับสามสี่ห้าซุปเปอร์บัลล์ครับเงินเงินเข้าไปครับโอ้โหแรงจริงเับเจอของจริงอีกแล้วครับจอร์นซอก้านะครับมาครั้นึ่งนะครับหนึ่งคะครับบันเดิงลครับโอ้ไม่ธรรมดาเลยครับหนึ่งคู่ในแทะที่ซุปเปอร์บัลล์อยู่นะครับซุปเปร์บัล์สามสี่ห้าเบอร์สองนะครับมาอยู่ที่แดงพรออนซุปเอรเก้านะครับครั้งหนึ่งนะครับมาอยู่ที่น้ำเงินและสำหรับคู่ต่อไปด้ พร้อมตะพอนเป็ซิ่งหนึ่งแสดงไปไว้เลยนะครับซุปเปอร์บังสามสี่ห้าเบอร์สองนะครับมาอยู่ที่แดงนะฮะตอนซุปเปอร์บังมานะครับมาอยู่ที่น้ำเงินคู่นี้ซุปเปอรบังเจอกับใครอีกครับซุปเปอร์บังจะเจอกับดอนนพเก้าช่างหนึ่งครับนะซุปเปอร์บังจะเจอกับนะฮะดอนนพเก้าช่างหนึ่งครับหลบไฟได้ครับวลบไฟ สีสวยสีองสวยอ่ะโอ้โหได้กับเข้ามาเลยนะครับเข้ามาคุณผู้ชมครับสดจริงๆครับแล้วสำหรับคู่ต่อไปนะฮะแสดงใบไว้เลยนะครับแนวสำหรับกรมธรมชาวเรือลูกไม่ละไม่เสกวันนี้ติดงานครับดูไลฟ์สด